สวัสดีครับ สนุกกับของเล่นของสะสมกับจิ๊กกระต่อนะครับ ช่องที่หาวิธีทิ้งโลกนี้ไว้เบื้องหลังตัวเขา วันนี้เราอยู่กับขนมข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลนะครับ ตาโอเดนย่า แถมฟรีนะครับ พวงกุญแจมาสไลเดอร์ลิขสิทธิ์แท้จากไทก้านะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ มีให้สะสมทั้งหมด เจ็ด แบบนะครับ จะมีตัวพิเศษ หนึ่ง แบบคือตัวคลาสสิกตัวนี้นะครับ มาดูกันกล่องนี้ผมเลือกเอา Kamen Rider X นะครับมด X Super One นั่นเอง นี่สามารถเลือกได้เลยนะครับ ตัวที่เราชอบ นี่ครับคือข้อดีของกล่องนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยตัวไหนที่เราชอบเราเลือกเลยนะครับ ผมก็เลือกเอามด X Super One นะครับ ก็จะมี วี หนึ่ง วี สอง นะครับ มดเขียว วี สาม Rider Man มด X Super One แล้วก็กีกี้นะครับ ส่วนตัวพิเศษก็เป็นตัวนี้นะครับ มาดูกล่องกันก่อนเลยนะครับ กล่องก็สวยงาม นี่นะฮะมด X Super One นะครับ กล่องนี้หน้ากล่องสวยงามมาก กล่องสวยนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะกันเลยครับ แกะกันเลย แกะเบาๆนะแกะตรงไหนอีกครับ อ่า เรางัดฝาตรงนี้เลยนะครับ ด้านในกล่อง ผมว่าเขาทำดีนะ กล่องสามารถนำไปสะสมได้เลยนะครับ กล่องสวยมาก อ่า ออกมาแล้วนี่ครับ เราได้การ์ดมาหนึ่งใบนะครับ Rider X หรือ Mod X Super One นั่นเองนะครับ ผมจะเรียกแบบนี้นะครับ การ์ดน่ารัก นี่พวงกุญแจอยู่ในซองแบบนี้นะครับ แล้วก็ขนม ขนมเก็บไว้ก่อน อุ้ยชนกล้อง <laughs> ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้เป็นสายห้อยพวงกุญแจนะครับ อ่ะเราแกะเลยครับ แกะเลย ว้าว ตั้งโชว์ก็สวยนะครับ เฮ้ย สวยน่ารักนะครับ ใครที่เป็นแฟนมดแดงก็หามาสะสมกันได้เลยนะครับ ทำสวยครับสวย ออกแนวน่ารักนะครับ หัวโตเลยครับ มดแดง นี่โอเดนย่านะครับ ลิขสิทธิ์แท้จากไทก้าด้วยนะครับ เออ สวยงามมากครับ ก็ฝากไว้ครับ ใครที่ชอบก็หามาสะสมกันได้เลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนไอ้มดแดงรุ่นเก่าก็น่าจะชื่นชอบนะครับสำหรับของแถมชุดนี้ครับ มีหกแบบให้สะสมนะครับ กับตัวพิเศษอีกหนึ่งตัว ใครที่ชอบก็หามาสะสมได้เลย วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ